ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ พรีเดเตอร์ภาคที่ 1 คนไม่ใช่คน เมื่อหน่วยรบพิเศษที่เก่งที่สุดในโลกต้องมาเจอกับพรีเดเตอร์นักล่าแสนอำมหิตจากต่างดาว มันทั้งดุร้ายทั้งเลือดเย็นถลกหนังคนทั้งเป็น แถมยังสามารถหายตัวได้อีกด้วย งานนี้หัวหน้าหน่วยอย่างผู้พันดาร์นักแสดงโคตรหล่ออย่างอาโน เขาต้องใช้ความสามารถทุกอย่างด้านการรบออกมาสู้กับมัน ถึงแม้ว่างานนี้จะต้องตาย เขานั้นก็ต้องฆ่ามันให้ได้พรีเดเตอร์ภาคที่ 1 คนไม่ใช่คน เรื่องราวทั้งหมดของหนังเริ่มต้นณห้วงอวกาศอันแสนไกลโพ้นได้มีวัตถุลึกลับบางอย่างที่มีขนาดเล็กมากมันพุ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลกเราด้วยความเร็วสูง ฉากต่อมาตัดไปยังริมชายทะเลแห่งหนึ่ง เราจะมาอยู่กับผู้พันดาร์หัวหน้าหน่วยรบพิเศษมากด้วยฝีมือ โดยในครั้งนี้เขาได้รับภารกิจให้เข้าช่วยเหลือเฮลิคอปเตอร์ที่ตกในแดนข้าศึกโดยบนเครื่องบินลำนั้นก็มีบุคคลสำคัญอย่างท่านรัฐมนตรี แล้วก็คนในพื้นที่อีกนิดหน่อยที่ติดไปด้วย นอกจากนั้นแล้วคนที่จะไปกับผู้พันดัตด้วยนั่นก็คือดิวรอน แต่ดัตเขาก็ไม่ค่อยชอบแผนนี้เท่าไหร่ เพราะตามปกติแล้วเขาชอบทำงานกับทีมของตัวเองมากกว่า แต่ทว่าในเมื่อมันเป็นคำสั่ง บวกกับว่ายศของดิวรอนนั้นสูงกว่าผู้พันดัตทำให้ดัตต้องยอมตกลงให้ดิวรอนร่วมทีมไปด้วย ฉากต่อมาแต่ไปยังบนเฮลิคอปเตอร์ ภารกิจนี้มันก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรมา ก็แค่ลงไปช่วยพวกรัฐมนตรี แล้วก็รีบตรงไปยังจุดถอนตัวที่อยู่ในเขตปลอดภัย ไม่กี่นาทีต่อมาหลังจากฮอบินมาถึงจุดที่เครื่องของรัฐมนตรีตกเราทหารทั้ง 7 คนก็โรยตัวลงไปสู่พื้นดิน แล้วก็ออกเดินเท้าต่อกันมานิดหน่อย พวกเขาก็ได้เจอฮอของรัฐมนตรีที่ห้อยค้างอยู่บนต้นไม้ จากนั้นนายทหารฟอนโค เขาก็ปีนขึ้นไปดูด้านบนว่ามีอะไรหรือเปล่า ปรากฏว่าในนี้มันก็มีแต่คราบเลือดแถมลักษณะของฮอมันก็ดูแปลกๆยังไงชอบกล เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วพอนโคเขาก็รีบไปบอกผู้พันดัตทันที ว่าฮอลำนี้มันน่าจะเป็นฮอสอดแนมซะมากกว่า แต่ก็ยังฟันธงไม่ได้ คงมีพวกทหารป่าโจมตีพวกเขาแล้วจับคนของเราไปแน่ ไม่นานนักนายทหารบิลลี่ผู้เชี่ยวชาญด้านการสะกดรอย เขาก็มารายงานดัตว่ามีการพบรอยเท้าของทหารป่า 12 คน ที่พวกมันจับตัวประกันจากเครื่องบิน 2 คนไปด้วย แถมยังมีร่องรอยของทหารอเมริกันอีก 6 คนตามไปด้วยเหมือนกัน ผู้พันดัตพอได้ยินแบบนี้เขาก็งงนิดหน่อย เขาจึงหันไปถามดิวรอนว่าทำไมถึงมีทหารอเมริกันอยู่ที่นี่ด้วย ดิวรอนก็บอกว่า 6 คนนั้นอาจเป็นพวกตชดระมัง ไม่น่าจะใช่ทหารของอเมริกันหรอกหลังจากคุยกันเสร็จไอ้เจ้าบิลลี่ก็ออกเดินนำสะกดรอยตามพวกนั้นไปเรื่อยๆ จนเขาไปหยุดแวะดูดน้ำจากต้นไม้เพื่อดับกระหาย แต่จู่ๆบิลลี่ก็ได้กลิ่นอะไรแปลกๆลอยออกมาจากต้นไม้ด้านบน ด้วยความสงสัยบิลลี่มันก็เลยลองปีนขึ้นไปดู แล้วสิ่งที่เจอมันก็ทำให้บิลลี่เขาแทบเป็นลม เพราะสิ่งที่อยู่ใต้ต้นไม้นี้มันก็คือร่างของมนุษย์ที่โดนถลกหนังตายทั้งเป็น พวกเขาถูกมัดแขนมัดขาตากแห้งอย่างกับเนื้อแดดเดียว เพื่อนๆทุกคนพอได้ยินเสียงก็รีบวิ่งมาดู ไม่นานนักหลังจากตรวจสอบกองซากศพทหารแม็กก็ไปเจอป้ายห้อยชื่อของจิมฮอปเปอร์ที่มันสลักเอาไว้บน dog tag ผู้พันดัตพอได้เห็นชื่อนี้เขาก็หันไปถามดิวรอนว่าพวกจิมฮอปเปอร์มาทำบ้าอะไรกันที่นี่ ใครกันที่เป็นคนส่งฮอปเปอร์มา ไอ้เจ้าดิวรอนก็พยายามหลบสายตา แล้วบอกออกไปว่าฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน คงเป็นภารกิจลับอะไรสักอย่างละมังทว่าเรื่องน่าแปลกประหลาดมันก็ยังไม่หมด เมื่อเจ้าบิลลี่ได้ไปเจอกับปลอกกระสุนจำนวนมากที่มันตกอยู่รอบๆต้นไม้ นั่นจึงทำให้พวกเขาเดาได้ว่าพวกจิมฮอปเปอร์ใช้ต้นไม้นี้เป็นที่กำบังสุดท้าย ลูกกระสุนถูกสาดไปทั่วสารทิศงานนี้มันไม่ใช่แค่ภารกิจช่วยตัวประกันธรรมดาแล้วล่ะไม่กี่นาทีต่อมาหลังจากออกเดินทาง ระหว่างที่ทุกคนกำลังจดจ่ออยู่กับการสะกดรอย จู่ๆที่บนต้นไม้ก็เหมือนมีตัวอะไรบางอย่างกำลังมองพวกเขาลงมา โดยเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้มันสามารถมองผู้คนได้จากความร้อนที่แผ่ออกมา ซึ่งแน่นอนว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันก็คือพรีเดเตอร์มนุษย์ต่างดาวสายพันธุ์โหดที่พวกเรารู้จักกันนั่นเอง หลายนาทีต่อจากนั้น ผู้พันดัตก็ได้นำทีมจนไปเจอกลุ่มโจรป่าที่ตั้งแคมป์อยู่ด้านล่าง แล้วนั่นก็ทำให้ดัตเพิ่งเห็นแล้วว่า พวกมันยิงตัวประกันไปแล้วหนึ่งคน ไอ้เจ้าดัตมันก็เลยสั่งให้ทีมเข้าประจำที่ได้เลย ถ้าเราไม่รีบละก็ตัวประกันของเราได้ตายกันหมดแน่ๆ แต่ทว่าพวกนี้มันก็ไม่ใช่โจรป่าธรรมดา พวกมันได้วางกับดักเอาไว้เป็นอย่างดี แต่ทว่าหน่วยรบพิเศษของดัตก็สามารถผ่านกับดักพวกนี้ไปได้ แล้วเมื่อทุกคนเข้าประจำตำแหน่ง ผู้พันดัตเขาก็แอบเอาระเบิดไปแปะใส่รถของพวกมัน แล้วเขาก็ยกรถคันนี้ผลักออกไป ให้มันไหลไปตรงกลางวงศัตรูที่กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ วินาทีที่รถคันนี้มันระเบิด ลูกกระสุนปืนจากปากกระบอกปืนของฝั่งอเมริกัน ก็ยิงสาดใส่พวกโจรป่าเหล่านี้จนตายเกลี้ยง แต่มันก็ยังเหลือผู้หญิงอีกคนที่ดัตไม่ได้ฆ่า หลังจากทุกอย่างสงบลง ไอ้เจ้าแม็กก็เข้ามาบอกดัตว่าตัวประกันอีกคนนั้นตายไปแล้ว และที่สำคัญไม่มีรัฐมนตรีอะไรนั่นเลยสักคน แต่พวกเขาคือหน่วย CIA ต่างหากแถมพวกที่ตายบางคนมันก็อยู่ในกองทัพรัสเซียอีกด้วย ฉากต่อมาพอดัตรู้ความจริงแล้วว่าเขาโดนหลอก ไอ้หมอนี่มันก็เข้าไปด่าดิวรอน เพราะนี่มันไม่ใช่ภารกิจช่วยตัวประกัน แต่มันคือภารกิจสังหารชัดๆดิวรอนมันก็อ้างว่าแล้วมันยังไงล่ะ สุดท้ายภารกิจของเราก็สำเร็จ เราสามารถหยุดการโจมตีของไอ้พวกนี้ได้ ส่วนเรื่องของจิมฮอปเปอร์ เขาเป็นทีมแรกที่เข้ามารับภารกิจนี้ ฉันเองก็เสียใจมาก ไม่คิดว่าพวกมันจะโหดร้ายถึงขนาดถลกหนังคนได้ ผู้พันดัตพอได้ฟังคำแก้ตัวของดิวรอน เขาแทบอยากจะฆ่ามันทิ้งไปซะเพราะเจ้าหมอนี่มันไม่ได้เห็นคุณค่าของทหารที่ตายไปบ้างเลย จากนั้นไม่นานฮอกินเจ้าหน้าที่สื่อสารก็บอกดัตว่าห่างไปจากนี่ไม่ไกลนัก มีกองกำลังโจรป่าอยู่ไกลๆ ถ้าเราไม่รีบเผ่นไปแล้วก็ พวกเราได้ตายกันหมดแน่ๆ แต่ก่อนที่ทุกคนจะออกเดินทางกันต่อ ดิวรอนก็บอกว่าเราต้องพาผู้หญิงคนนี้ไปด้วย เธออาจมีประโยชน์ช่วยนำทางเราได้ แต่ทว่าดัตก็ไม่เห็นด้วย เพราะรอนอาจหนีไปได้ แล้วเอาตำแหน่งของเราไปบอกฝั่งตรงข้าม แต่ทว่าเจ้าดีรอนมันก็ตะโกนว่านี่เป็นคำสั่ง ฉันสั่งให้พาเธอไปด้วยก็ต้องพาไป ผู้พันดัดที่ยศน้อยกว่าพอได้ฟังก็ถึงกับส่ายหัว ถ้าแกอยากจะพาเธอไปนักละก็ตามใจ แต่แกต้องคอยดูแลเธอเองก็แล้วกัน วินาทีเดียวกันด้านเจ้าพรีเดเตอร์ปรากฏว่าเจ้าตัวประหลาดนี่มันก็คอยมองพวกเขาอยู่ตลอดเวลาหลายนาทีต่อจากนั้นจู่ๆบิลลี่ที่เป็นคนนำเขาก็หยุดเดิน ผู้พันดัดพอเห็นท่าทีแปลกๆของเพื่อน เขาก็สั่งให้ทุกคนหยุดอยู่กับที่ก่อน แล้วพอเดินเข้าไปถามบิลลี่ ไอ้เจ้าหมอนี่ก็บอกว่าเหมือนมีตัวอะไรอยู่บนต้นไม้เลย และจู่ๆทันใดนั้นที่ด้านหลังแม่สาวแปลกหน้าก็อาศัยจังหวะนี้วิ่งหนีออกไปทันทีทำให้ฮอกินต้องวิ่งออกไปตามเธอกลับเข้ามา แน่นอนว่าเธอนั้นก็ไม่อาจวิ่งหนีฮอกินได้ แต่ในจังหวะที่ฮอกินจับตัวเธอได้แล้ว ไอ้เจ้าพรีเดเตอร์ในโหมดล่องหนมันก็เข้าโจมตีฮอกินจนมีเลือดสาดกระจาย แล้วมันก็ลากร่างของเขาหายเข้าไปในพุ่มหญ้าพอเพื่อนทุกคนวิ่งตามมาดู ปรากฏว่าฮอกินมันก็เหลือแค่เพียงกองเครื่องใน แถมรอบกองไส้นั้นก็มีปืนของฮอกินวางตกอยู่ด้วย จากนั้นพอนโคก็ถามผู้หญิงคนนี้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อว่าแอนนาก็บอกว่ามีตัวอะไรก็ไม่รู้ฆ่าเขา เดี๋ยวรอนก็บอกว่าไร้สาระน่าคงมีคนป่าสักคนแอบลอบโจมตีเรามากกว่า พวกเดียวกับที่ฆ่าจิมฮอปเปอร์แน่ๆ แต่ทางผู้พันดัดก็บอกว่ามันไม่น่าจะใช่ เพราะปืนของฮอกินยังอยู่ เอาเป็นว่าตอนนี้หาศพของฮอกินให้เจอก่อนดีกว่า หลายนาทีต่อมาหลังจากทุกคนแยกย้ายกันออกไป เราจะมาอยู่กับพี่ปืนโตที่ชื่อว่าแบรนด์เจ้าของปืนเกตลิงอันใหญ่โต จู่ๆเขาก็โดนปืนพลาสมาของพรีเดเตอร์ยิงเข้าใส่หน้าอกจนระเบิดเป็นรู เจ้าแม็กที่อยู่ใกล้สุดพอได้ยินเสียง เขาก็รีบวิ่งเข้ามาดูทันที ปรากฏว่าเขาก็เห็นเหมือนตัวอะไรใสๆอยู่ตรงหน้า เจ้าแม็กที่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เขาก็รัวกระสุนสาดใส่มันแบบไม่ยั้ง เพื่อนๆพอตามมาก็ช่วยยิงด้วยอีกแรง แต่พอหลังจากทุกคนหยุดยิง มันกลับไม่มีศพหรืออะไรสักอย่างอยู่ตรงนั้นเลย ผู้พันดัดจึงสั่งให้ตั้งมั่นเอาไว้ก่อน ช่วยกันสังเกตรอบตัวเอาไว้ ส่วนร่างของแบรนด์ดูยังไงมันก็แปลกมากๆ เพราะรอยแผลตรงหน้าอกเหมือนโดนไฟเผาจนดำเกรียม สิ่งนี้ต้องไม่ใช่อาวุธธรรมดาแน่ๆขณะเดียวกันที่ฝั่งของแอนนา เธอก็เดินไปเจอเลือดของเจ้าพรีเดเตอร์ที่แม็กสามารถยิงโดนเมื่อกี้ตกเลอะอยู่บนใบไม้ แต่เธอกลับเลือกที่จะไม่บอกใคร แล้วเธอก็ได้แอบเอามือจุ่มเลือดนี้ติดมาด้วยฉากต่อมาทุกคนในทีมก็ช่วยกันวางกับดักรอบจุดที่คาดว่าน่าจะปลอดภัยที่สุด ถ้าหากมีอะไรเข้ามาในรัศมีของพวกเขาละก็มันได้ระเบิดเละเป็นชิ้นๆแน่ ฉากต่อมาเราจะมาอยู่กับเจ้าพรีเดเตอร์ ปรากฏว่าไอ้ตัวประหลาดนี้มันก็กำลังใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ดึงเอาลูกกระสุนในขาออกมา ถึงแม้ว่าพรีเดเตอร์มันจะโหดมากขนาดไหน แต่ถ้ามันมีเลือดออกมา แสดงว่าตัวมันเองก็ต้องตายได้เหมือนกัน ฉากต่อมาตัดกลับมายังด้านดิวรอน หลังจากที่เขาวิทยุไปขอเฮลิคอปเตอร์ ปรากฏว่าคนทางโน้นก็ปฏิเสธที่จะมารับ เพราะจุดที่พวกเขาอยู่มันเสี่ยงมากเกินไป ถ้าอยากกลับไปละก็ พวกเขาต้องตรงไปยังจุดที่นัดกันไว้ตั้งแต่ทีแรก ฉากต่อมาพอตกดึกแม็กก็รับหน้าที่ให้อยู่ยามเป็นคนแรก แล้วในระหว่างที่เขากำลังด่าเจ้าปีศาจที่ฆ่าเพื่อนๆในทีม จู่ๆมันก็มีพลุสะดุดเด้งขึ้นมา ภายในเสี้ยววินาที มันก็มีตัวอะไรบางอย่างพุ่งเข้ามาใส่แม็ก ไอ้เจ้าแม็กก็พยายามใช้มีดแทงสู้กับมัน แล้วพอทุกคนวิ่งมาดู ปรากฏว่าเจ้าปีศาจที่แม็กฆ่าไปนั้นก็เป็นเพียงแค่หมูป่า แต่สิ่งที่ทุกคนไม่ทันระวังเลยก็คือจุดที่แอนนาอยู่ ปรากฏว่าไอ้เจ้าพรีเดเตอร์มันนั่นแหละที่เป็นคนโยนหมูป่าเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ แล้วตัวของมันก็แอบเข้ามาขโมยศพของแบรนด์หายไปอีกคน เช้าวันต่อมาผู้พันดัดก็เข้ามาคุยกับแอนนาอีกครั้ง เพื่อถามเธอว่าสิ่งที่เห็นเมื่อวานมันคืออะไรกันแน่ แอนนาเธอก็บอกไปว่าร่างกายของมันกลมกลืนไปกับต้นไม้มากๆ แล้วก็อีกอย่างเมื่อวานที่พวกคุณยิงปืนใส่มัน ฉันก็เจอเลือดของมันตกอยู่ด้วย ผู้พันดัดพอได้ฟังก็บอกงั้นไม่น่าจะยากเรามาช่วยเตรียมรางระเบิดไว้รอต้อนรับมันดีกว่าหลายชั่วโมงต่อจากนั้นทุกคนรวมถึงแอนนา ก็ต่างช่วยกันวางกับดักไว้รอบบริเวณให้แน่นหนามากขึ้น พวกเขามีทั้งระเบิดเคลมอร์กับดักลูกตุ้มท่อนไม้ รวมไปถึงมีตาข่ายที่ทำมาจากเถาวัลย์จำนวนมาก เรียกได้ว่าทุกย่างก้าว ถ้าเดินพลาดแม้แต่นิดเดียวแล้วก็ พวกเขาต้องตายอย่างแน่นอน หลังจากติดตั้งอุปกรณ์แล้วเสร็จ แอนนาเธอก็เล่าให้ทุกคนฟังว่าเหตุการณ์พวกนี้มันไม่ใช่ครั้งแรก คนแก่ในหมู่บ้านฉันเคยบอกเอาไว้ ว่าในทุกครั้งที่อากาศเริ่มร้อนมากๆ จะมีคนโดนถลกหนังตาย หรือไม่ก็โดนอะไรที่โหดร้ายมากกว่านั้น แต่ละคนพอได้ฟังแบบนี้ก็ถึงกับกลืนน้ำลายอึกใหญ่กันเลยทีเดียว หลังจากรออยู่นาน ผู้พันดัดก็ตัดสินใจลุกขึ้นไปยืนอยู่กลางกับดักเพื่อใช้ตัวเองนั่นแหละเป็นเหยื่อล่อแล้วนั่นก็ได้ผลจริงๆด้วย ไอ้ตัวประหลาดล่องหนมันกระโดดย่องเข้ามาด้านหลังของดัดทำให้มันโดนตะข่ายที่วางดักเอาไว้มัดตัวไว้อย่างแน่น แต่เจ้าพรีเดเตอร์มันก็ใช้ปืนยิงเถาวัลย์จนขาดแล้วกระโดดหนีออกไปได้ วินาทีเดียวกันพอนโคเขาก็โดนกับดักขอนไม้ตกลงมาฟาดใส่ตัวจนปลิวท่ามกลางความวุ่นวายโอลหม่านไอ้เจ้าแม็กก็ดันวิ่งตามพรีเดเตอร์เข้าไปในป่าคนเดียวดิรอนพอเห็นก็บอกดัดว่าให้พาพอนโคหนีไปก่อน เดี๋ยวฉันจะตามไปช่วยแม็กเอง หลังจากทั้งสองทีมแยกกันดิรอนที่ตอนนี้มีปืน2กระบอก เขาก็พยายามออกตามหาแม็กเมื่อทั้งคู่เจอกันแล้วไอ้เจ้าแม็กก็กระซิบบอกให้ดิรอนเข้ามาหลบในพุ่มหญ้านี้ก่อน ไอ้ตัวประหลาดนั่นมันอยู่ตรงต้นไม้หน้าเรานี่ไงดิรอนเลยเสนอว่าเดี๋ยวเขาจะอ้อมไปด้านหลังของมันเอง ส่วนแกรอยิงจากตรงนี้เลยก็ได้ หลังจากตกลงกันเสร็จแต่ละคนก็พยายามเข้าใกล้มันให้มากขึ้น แต่ก็ช่างน่าสงสารนัก เพราะหมวกที่พวกพรีเดเตอร์มันสวมอยู่นั้น มันสามารถตรวจจับความร้อนได้ทำให้แม็กที่อุตส่าห์หลบอยู่ตั้งนาน เขาก็โดนยิงใส่หัวเต็มๆตายแบบไม่ทันกระพริบตา ไม่นานนักเมื่อดิรอนมาเห็นศพของแม็กไอ้หมอนี่มันก็ถึงกับเข่าอ่อน แล้วพอหันไปมองรอบตัวดิรอนก็ได้เห็นไอ้ตัวใสๆเลื่อมๆยืนอยู่บนต้นไม้ พี่แกก็รีบรัวปืนยิงอัดใส่มัน แต่ทว่าดิรอนกลับโดนยิงสวนเข้ามาที่แขน จากนั้นเจ้าพรีเดเตอร์มันก็กระโดดลงมาจากต้นไม้ แล้วใช้กรงเล็บแทงเข้าท้องของดิรอนจนตัวลอย วินาทีเดียวกันด้านผู้พันดาร์เมื่อเสียงกรีดร้องของดิรอนดังมาถึงตรงนี้ บิลลี่พี่แกก็สั่งลากับเพื่อนๆ แล้วจากนั้นเขาก็โยนปืนทิ้งลงแม่น้ำพร้อมกับหยิบมีดคู่ใจออกมา ผู้พันดัตพอเห็นว่าลูกน้องตั้งใจแล้วว่าจะสู้จนตัวตาย เขาก็รีบพาพรโคกับแอนนาหนีไปจากที่นี่ แต่ไม่ทันจะได้ไปไหนไกล เสียงกรีดร้องของบิลลี่มันก็ดังมาทันที ภายในเสี้ยววินาทีไม่ทันจะได้หายใจ ลูกกระสุนพลาสมาจากพรีเดเตอร์ก็ยิงเข้ากลางกระบาลของพอนโคจนล้ม จากนั้นดัตก็ตะโกนบอกให้แอนนาวิ่งหนีไปที่จุดนัดพบซาส่วนเขาเองก็จะยิงต้านมันเอาไว้ให้ แต่ทว่าดัตเขาก็โดนยิงสวนกลับมาจนแขนข้างขวาโดนกระสุนพลาสมาเผาไปเป็นครึ่ง แต่พี่แกก็ยังกัดฟันลุกขึ้น แล้วรีบวิ่งหนีพยายามล่อให้มันตามมา เมื่อวิ่งมาจนถึงสุดปลายทาง เจ้าดัตที่เขาไม่ทันมองดูทางข้างหน้า พี่แกนั้นก็เลยตกลงไปในแม่น้ำจมหายไปกับน้ำตกที่อยู่ด้านล่าง เมื่อขึ้นมาจากน้ำได้ ผู้พันดัตก็คลานตามน้ำโคลนแล้วถอยหลังไปพิงอยู่ข้างๆรากไม้ ไม่กี่วินาทีต่อมาไอ้เจ้าพรีเดเตอร์สัตว์ประหลาดรูปร่างหน้าตาคล้ายมนุษย์ มันก็โผล่ขึ้นมาโชว์ตัวเป็นครั้งแรก ดัตพอเห็นว่ามันมายืนอยู่ตรงหน้า เขาก็คิดไว้แล้วว่างานนี้คงต้องตายแล้วแน่ๆ แต่แทนที่มันจะยิงดัตเลย ไอ้ตัวประหลาดนี้กลับไปยิงหนูที่อยู่ในท่อนไม้แทน ดัตพอเห็นจึงเข้าใจทันทีเลยว่า น้ำโคลนพวกนี้ทำให้มันมองไม่เห็นตัวเขา และหมวกของมันก็ยังมองผ่านความร้อนทะลุต้นไม้ได้อีกด้วย หลังจากที่พรีเดเตอร์มันเดินหายไปไกลแล้ว ผู้พันดัตเขาก็เริ่มวางกับดักสองชั้น เพื่อเตรียมสู้กับมันอีกรอบหนึ่ง ส่วนด้านเจ้าพรีเดเตอร์มันก็กำลังสนุกสนานเป็นอย่างมากกับการสะสมหัวกะโหลกของคนที่ฆ่ามาได้ พอตกดึกดัตเขาก็เอาน้ำโคลนออกมาทาตัวเองให้หนามากกว่าเดิม แถมเขายังทำธนูไม้ที่อยู่บริเวณนั้นได้อีกด้วย เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ผู้พันดัตก็ร้องตะโกนเพื่อล่อให้มันมาสนใจ โดยเขานั้นก็ได้จุดไฟกองใหญ่ล่อเอาไว้ที่ตรงกลาง เพราะถ้าตัวมันสามารถมองผ่านกล้องความร้อน มันเองก็ต้องแสบตาแน่ๆเมื่อเจอแสงสว่าง หลายชั่วโมงต่อมาจนถึงรุ่งเช้า ผู้พันดัตก็ยืนรอมันอย่างใจจดใจจ่ออยู่บนต้นไม้ พอมันเข้ามาใกล้ๆกองไฟที่มีระเบิดของดัตวางดักเอาไว้อยู่ก่อนแล้ว ผู้พันดัตก็ใช้ธนูยิงอัดใส่ระเบิดกะว่าจะฆ่ามันเลยให้ได้ แต่ทว่าแรงระเบิดมันก็น้อยเกินไป ไอ้เจ้าพรีเดเตอร์ที่รู้ตัวแล้วว่าตัวเองนั้นโดนกับดัก มันก็พยายามยิงกระสุนพลาสมาจากไรสาดไปทั่วทุกสารทิศแน่นอนว่าดัตที่โดนถล่มหนักขนาดนี้ เขาเองก็ต้องพยายามวิ่งหนีไปเรื่อยๆ ขณะเดียวกันด้านพรีเดเตอร์ปรากฏว่าตอนนี้เครื่องล่องหนของมันก็ได้พัง เท่ากับว่าตอนนี้การต่อสู้ของทั้งสองชีวิตมันก็เริ่มสูสีมากขึ้นกว่าเดิม จากนั้นไม่นานเมื่อเจ้าพรีเดเตอร์มันแกะรอยตามดัตมาเรื่อยๆ มันก็โดนหอกติดระเบิดของดัตอีกอันปาเข้าใส่จนร่วงจากต้นไม้ จากนั้นดัตเขาก็หยิบหอกกับมีดปลายแหลมออกมา เพื่อออกล่ามันจากรอยเลือดที่หยดอยู่เต็มพื้น ซึ่งรอยเลือดพวกนี้มันก็พาดัตไปหยุดอยู่ตรงหน้าปากถ้ำแต่นั่นกลับเป็นกับดักของเจ้าพรีเดเตอร์ที่วางเอาไว้ มันย่องเข้ามาด้านหลังของเขากะว่าจะใช้กรงเล็บของมันฆ่าดัตให้ตายไปเลย แต่ดัตที่รู้ตัวทัน พี่แกก็จุดพลุไฟวิ่งกระโดดหนีลงมาที่หนองน้ำด้านล่างทว่าเกมไล่ล่าของพวกเขาก็ดูแล้วคงต้องจบลงเพียงเท่านี้ เมื่อเจ้าพรีเดเตอร์ที่ตามมาทัน มันใช้มือบีบคอดัตยกลอยขึ้นมายังกับปุยนุ่น แต่แทนที่มันจะฆ่าดัตไปเลยก็ไม่ใช่ ไอตัวประหลาดนี่มันดันถอดหน้ากากออก พร้อมกับเผยให้เห็นใบหน้าอันแสนอัปรักษ์ผู้พันดัตพอเห็นถึงกับร้องอุทานออกมา แถมมันยังถอดปืนที่หัวไหล่ทิ้งออกไปอีกด้วย จากนั้นมันก็ใช้มือเปล่าๆเข้ามาสู้กับดัตอย่างเท่าเทียม แต่ทางดัตก็ไม่อาจต่อกรกับแรงของมันได้ บัดนี้ผู้พันดัดได้กลายเป็นกระสอบทรายให้มันซ้อมจนน่วมไปทั้งตัว แต่เขาก็พยายามลุกขึ้นยืน แล้วคลานหนีไปอยู่ใต้กับดักที่ตัวเองวางเอาไว้ แล้วพอมันเริ่มเข้ามาใกล้ผู้พันดัดก็ตะโกนเรียกให้มันเข้ามาฆ่าฉันสักทีสิวะแต่เจ้าพรีเดเตอร์ตัวนี้มันกลับรู้ทัน เพราะมันเห็นปลายไม้แหลมที่ดัดวางเสียบเอาไว้ แล้วนั่นจึงทำให้มันเปลี่ยนทิศทางเดินอ้อมมาหาดัดจากข้างนอก แต่ทว่าสิ่งนี้มันก็เป็นแผนที่ดัดวางเอาไว้ตั้งแต่แรก จากนั้นดัดก็เตะกับดักอีกอันที่ซ่อนเอาไว้ จนขอนไม้ด้านบนตกลงมาทับพรีเดเตอร์จนกระอักเลือดสภาพของมันตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นผู้แพ้อย่างแน่นอน แต่ในวินาทีสุดท้ายก่อนมันจะสิ้นใจ ไอตัวประหลาดหน้าตาอุบาทนี่ มันก็กดระเบิดนับถอยหลังที่อยู่บนแขนของตัวเอง ผู้พันดัดพอเห็นเขาก็ได้วิ่งโกยแนบออกไปจากจุดนี้ให้ไวที่สุด ไม่กี่วินาทีต่อมา ร่างกายของมันก็กลายเป็นระเบิดอย่างรุนแรง จนทำให้พื้นป่าบริเวณนี้พังพินาศหลายชั่วโมงต่อมาที่บนท้องฟ้า ปรากฏว่าแอนนาเธอก็ได้พาเฮลิคอปเตอร์บินลงมารับดัตที่ยังไม่ตาย ถึงแม้ว่าการที่เขานั้นรอดตายกลับมาได้ แต่ความสูญเสียที่เกิดขึ้นมันก็คงไม่ง่ายเลยที่จะปล่อยวางช่วงวิเคราะห์หนังสำหรับตัวแอดมินต้องบอกก่อนเลยครับว่า ผมเคยดูหนังเรื่องนี้มานานมากแล้วเหมือนกัน ครั้งนั้นยังจำไม่ดีว่าฉากทหารถูกถลกหนัง มันทำให้ตัวผมเองถึงกับเอามือปิดตาไม่กล้าดู จนถึงวันนี้ที่มีโอกาสได้กลับมาดูอีกครั้ง ภาพบรรยากาศเก่าๆมันก็ยังชวนสยองเหมือนเดิม ทั้งฉากการเดินลุยเข้าไปในป่า ทั้งฉากกองไส้ที่ตกอยู่บนพื้น รวมถึงฉากโดนยิงจนร่างระเบิด เรียกได้ว่าหนังเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีมากๆ เอาเป็นว่าหากใครยังไม่เคยดู หรือใครที่เคยดูไปแล้วอยากกลับไปดูอีกครั้งหนึ่ง คุณจะได้พบกับความมันสุดคลาสสิกที่ชวนให้เรานึกถึงวันวานได้เป็นอย่างดี แล้วเรื่องราวของ พรีเดเตอร์ คนไม่ใช่คนภาคที่ 1 ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ